有兩段片添。
哎，โชคดี
哇！見到有光啊！
อุปจติกาโรโหติสังกโรโหติสังกโรโหติกิงกนังกรรมกอานาอาตะอังยโกมิหะริกิงกนังอรหังตังคำละโอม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 อายุวันนมารุทุกทางนมตาจมหาราชาสุภัติเนจปุติตังกพัตุขังจมหาราชาโอมโอมโมจระโกมสังคมรวยมหารวยชายเห็นได้งอยิงเห็นหน้าโกงงพิจงนางจานพรพระทังอายมตังโออุนนอนเตสุสวรรณอวรล้อลอนทยุเวจงให้มหากูนะอยู่ในกูตันตาโรคาจะเอ๋ยคงเอ๋ยกาจยากาจเอหินะโสมเรโสนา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 โสมเรโสนยตังสัตตังกึงกเรอัคระยตังปัญจกโรหติสังกโรหติสังโกติกิงกนังก็อาอนานาคากุมิอาเมเหกกิงกนังหุยังนามนังวัฏหุยุตไตนังนังยังกังสัมปกังมนกาตาโรนโมนมนการมุนวรวจนังสังฆาทังโอโตติวจกุโสกาสาธุสังสวัสดีพุทธนโมจายโมนิวารังโสเทวะตวะหิกานะอิติเทวมหาวิโอไมติโสโกริพุทธังเปิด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 ทั้งเปิดเปิดคำสอนโอโมมกุกุสีของการของการข้ามรคาตาโรมตโนเตทังเรมจนายเวอุสังปะตังจึงของจึงมาโรติวิรุณยะหิตวาปัสสิตังวัตเวสุนันเมปเตทังโกยะปโตยะตะโปโตปตมะตังสังฆสังฆเวตราเจจะเมบุระยะตังวริกันทังเปเตเทปชาเจยามังชายาทังกังจาเจนะโสตุนาราชการมันโสตทานังอนาติโกราเรราเรสัมปทานังปโตเนเวโสตุปดากุการามังเมนะมัตมกุการามังเมนะกุการามังเมนะไมมาตมนาเรถิเตชะเรทิกนานะไมโอมไพโรกเรกมาโรริเวรนยะหิตวาปัสสิทิตังโอนเมปัสสิทิเม
佢係大大波咁樣就勁接住一個眼鏡獅王俊傑嗰
อ้าวโชคดีเจริญร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข
而家唔飄啊！而家係。